ค่ะกราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวจรรยา ชุมจีนะคะ ชื่อนางธรรมสร้างคิมศีลค่ะ เป็นนักศึกษาวิชารามค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะ กสิกรรมเพื่อการพึ่งตัวแล้วก็ทุกวิทยาศาสตร์นะคะ ก็วันนี้จะจะมาส่งการบ้านแบบภาคที่สองนะคะ ก็คือตอนนี้รูปอยู่ในอปานิยานิยธรรมค่ะ พี่ออนค่ะ
<laughs> ช่วยพี่ออนช่วยหน่อย
พี่ออนช่วยเอารูปให้หน่อยค่ะ
แล้วก็ให้ดูแบบสดๆเลย
แล้วก็ต้องส่งนี้ใช่ไหม ก็จะให้พี่น้องดูนะคะ ว่าตอนนี้ก็คือ อันนี้คือ อ่า เป็นแปลง
รอสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะ แต่ว่าจะให้พี่น้องดูแปลงข้าวโพดแปลงที่สองนะคะ ตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว ตรงนี้ที่ปลูกเอาไว้ก็คือปลูกไว้ทำพันธุ์ค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่สองที่ส่งที่ส่งที่ส่งครั้งครั้งครั้งแรกเนี่ยเป็นแปลงที่หนึ่งค่ะ เก็บเกี่ยวแล้ว แล้วก็รูปก็ ก็อยู่ในอปริยานิธรรมนะคะ
อ่ะมาแล้วค่ะ
ค่ะ อันรูปนี้ก็คือรูปที่ที่เก็บเกี่ยวรอบแรกที่แปลงแรกที่เราเคยส่งแล้วค่ะ ก็คือเป็นเป็นข้าวโพดแปลงแรกที่เก็บได้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็อันนี้คือคือแปลงที่สอง ก็คือตอนนี้คือจะให้พี่น้องดูว่า พอพอเราปลูกข้าวโพดได้สักพักหนึ่งนะคะ คือมันก็จะมีหญ้าขึ้น พอหญ้าขึ้นข้าวโพดเริ่มจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ย เราก็จะถากหญ้าค่ะ ซึ่งจะให้น้องแทมทำเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือขุดหลุมค่ะ ระหว่างระหว่างแถวของข้าวโพดเนี่ยค่ะ เราก็ยังไม่ล้มเพราะว่าข้าวโพดเรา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 ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะ เราก็จะขุดหลุมแล้วก็ถากหญ้าเนี่ยค่ะ ถากหญ้าแล้วก็ใส่หญ้าลงไปข้างในนะคะ แล้วก็
เป็นกล้องเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็จะทำเนี่ยค่ะ ทำเป็นปุ๋ยค่ะ แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็รอเก็บเกี่ยวหมด หญ้าหญ้าข้างในมันก็จะเปื่อยแล้วเราก็จะเอาเอาผักค่ะ
ก็ไม่เห็น
เอาผักที่เราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็จะมาปลูกแล้วก็หมายถึงว่าในแปลงหนึ่งกว่ากว่าจะได้เก็บเกี่ยวอย่างหนึ่งเราก็จะทำปุ๋ยเตรียมเอาไว้ปลูกอีกอย่างหนึ่งได้ค่ะ ก็จะให้พี่น้องดูการทำอ่าการทำ
ขึ้นมาเลย
<laughs> การทำกสิกรรมที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยนะคะ เหมือนแบบนโยบายของอาจารย์ก็คือปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีปุ๋ยตลอดกาลก็คือใช้หญ้าค่ะ แล้วก็ แล้วก็จะให้พี่น้องไปดูแปลงอีกแปลงหนึ่งที่ตอนนี้เราเตรียมเอาไว้ที่จะไปไปค่ายค่ะ ค่ายของสวนสองที่จะถึงเร็วๆนี้ค่ะ ปลายเดือนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดค่ะ ก็ตอนนี้เจี๊ยบก็ปลูกข้าวโพดไว้แล้วก็ปลูกมะเขือค่ะ เป็นมะเขือเปราะ อันนี้คือคือแปลงมะเขือของเรามะเขือเปราะกับมะเขือยาวนะคะ คิดว่าก็น่าจะได้ได้เอาไปไปที่ค่ายค่ะ ก็คงจะได้ประมาณนึงก็เริ่มเริ่มที่จะติดลูกแล้วนะคะ ก็ในแปลงนี้ก็ปลูกแบบผสมผสานค่ะ ก็แล้วระหว่าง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 แถวของของมะเขือก็จะมีมีข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดก็แซมผักบุ้งก็เอาผักบุ้งมามาแซมกับกับร่องข้าวโพดค่ะ แล้วก็จะมีแบบเอาผักกวางตุ้งค่ะกวางตุ้งเอามาเอามาแบบเอามาโรยๆให้มันขึ้นด้วยค่ะ ก็แบบปลูกผสมผสานไปค่ะ แล้วก็คิดว่า คิดว่าปลายเดือนนี้ก็น่าจะได้เอาไปบำเพ็ญที่ค่ายกสิกรรมที่สวนสองค่ะ แล้วก็ อ่า ก็จะขอส่งขออนุญาตส่งทุกอริยสัจนะคะ เพราะว่าตอนที่ทำแปลงเนี้ยค่ะ ตอนแรกที่ที่ลงเม็ดข้าวโพดนะคะ ก็ลงประมาณหลายครั้งค่ะ ตอนแรกก็ลงแบบหลุมละ หลุมละประมาณสองเมตรค่ะ แล้วแล้วพอลงปุ๊บมันไม่ขึ้นเลยค่ะ พอมันไม่ขึ้นเลย มันก็มีความแบบมันมีความทุกข์ใจไม่ได้ดั่งใจค่ะ ทุกข์ใจของเราก็คือแบบ ก็มันไม่ได้ดั่งใจที่ที่ที่เมล็ดข้าวโพดมันไม่ได้ขึ้นทำใจเราอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าสมุทัยก็คืออ๋อถ้าเมล็ดข้าวโพดมันขึ้นได้ดั่งใจเราเราก็จะสุขใจมัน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 ไม่ขึ้นได้อย่างใจเราก็ทุกข์ใจค่ะ แล้วอ่านิโรธก็คือแบบเออมันจะมันจะขึ้นเท่ามันจะขึ้นเท่าไหร่มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอะไรเงี้ย เราต้องยินดีได้ค่ะ แล้วแล้วแล้วมรรคมันก็คือแบบ เราก็ต้องรู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันอยู่ที่กุศลอกุศลของเราอะค่ะ มันได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้น เราก็ต้องฝึกวางใจฝึกฝึกที่จะเข้าใจว่า เออ เราทำอะไรได้เท่าไหร่อะไรยังไง มันก็แล้วแต่วิบากแล้วแต่กุศลอกุศลนะคะ ก็ไม่ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้สุขกับกับกับสิ่งที่เราจะได้หรือไม่ได้ค่ะ ค่ะ ขอส่งกันบ้านเท่านี้นะคะ สาธุค่ะ
เดียวดาย
อนุโมทนาค่ะเจี๊ยบทุกข์คืออะไรนะเจี๊ยบขอขอทุกข์กับเหตุแห่งทุกข์ใหม่นิดนึงค่ะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
คือ แบบผักมันขึ้นไม่ได้ดั่งใจค่ะ คือมัน
อืมคือ
มันขึ้นไม่ได้ดั่งใจเรา เรารู้สึกว่ามันเสียหาย มันมันทุกข์ใจที่มันเสียหายแล้วมันมันไม่ได้ดั่งใจเรา คือถ้าเกิดว่า
อืมอืม
แบบได้ดั่งใจเราแบบลงปุ๊บแล้วมันขึ้นแบบมดไม่กินอะไรเนี้ย เราก็จะทุกข์ใจค่ะ
อืม
มันมันมันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ รู้สึกว่า
อืม
มันถ้าเกิดว่าเราลงปุ๊บแล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรมากิน เราจะโอ๊ยเราจะปลื้มใจสุขใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันไม่ได้ดั่งใจปุ๊บโหยมันมันรู้สึกขัดเคืองใจมันมัน เอ้ยทำไมเราเราลงแล้วมันมันไปกินอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นมันมันไม่ทันกิเลสมันไม่ทัน
ค่ะ
แต่พอเรามาเข้าใจแล้วว่าเอ้ย ทุกอย่างมัน มันมีได้มีเสียมันเกิดมันอยู่ที่กุศลอกุศลของเราตอนนั้นนะคะวิบากวิบากเราวิบากเขาคือเราทำวิบากมาเราก็ต้องรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะกุศลของเราตอนนั้นไม่ออกฤทธิ์เราก็ต้องยินดีรับค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ทุกข์คือ ทุกข์นะ ถ้าเราเขียนทุกข์มันก็จะเป็น อ่า ที่เล่ามามันก็จะเป็นทุกข์กับเหตุแห่งทุกข์ไปพร้อมๆกันนะคะ ที่ ที่เจี๊ยบเล่าเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าทุกข์นี่คือขุ่นใจใช่ไหม มันขุ่นใจ
ใช่ค่ะ
มันหงุดหงิดใจ นี่คืออาการของทุกข์ที่ ที่แสดงออกให้เห็นนะคะ แล้วก็มันเกิดจากอะไร ก็คือเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็คือว่ามันมีความอยากอะ อยากให้ อ่า ผลผลิตของเราเนี่ย มันงอกงามดี
ค่ะ
ไม่มีความเสียหายจาก ภัย อ่า ศัตรูพืชอะไรต่างๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือ นี่คือเหตุแห่งทุกข์ของเรานะ คือไม่อยากให้เกิดความเสียหายกับผลผลิตของเรา อ่า
อืม
อ่า แล้วก็มาที่นิโรธ นิโรธ มันจะ อ่า สุขใจได้อะ สุขใจได้แม้มันจะมีความเสียหาย หรือว่าเราจะใช้ ที่พวกเราชอบใช้ เราก็จะใช้คำว่า มันจะเสียหายหรือไม่เสียหายใจเราก็เป็นสุข อย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่พวกเราอาจจะเขียนแบบนี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์พา พา เอ่อ คิด คิดใหม่ว่า ที่จริงก็คิดเหมือนเดิมแหละ แต่เรียงใหม่นะคะ เรียงใหม่ว่า สุขใจแม้มันจะ อ่า ไม่ได้ดั่งใจ คือมันจะเสียหาย ก็สุขใจได้เนาะ สุขใจแม้ว่ามันจะเสียหายเนี่ย เราก็สุขใจได้ นี่แหละ เอาสรุปออกมาว่าคือ อ่า มีความยินดี พอใจ สุขใจ แม้ผลผลิตจะเสียหายหรือไม่ก็ตามอ่ะ คือเสียหาย ก็ไม่ทุกข์ใจอ่ะเนาะ อืม ประมาณนี้นะ เรื่องของ อ่า นิโรธ นิโรธก็คือใจไร้ทุกข์ สรุปสุดท้ายคือคำว่าใจไร้ทุกข์นั่นแหละ แล้วก็ตรงที่พิจารณาเนี่ย เจ๊พิจารณาไปถึงว่ามันตามวิบากกุศลอกุศล นี่คือการพิจารณากรรมเนาะ พิจารณาในหมวดของกรรมและผลของกรรมนะคะ กุศลอกุศลเนี่ย เพราะว่า มันไปตามวิบากใช่ไหม วิบากดีร้ายที่เขาจะสังเคราะห์กันให้เราได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ เราก็ยินดียอมรับ นี่คือจุดพิจารณาของเรานี่ นี่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะ นี่เป็นระดับกลาง ถ้าเราพิจารณาลึกไปอีกเนาะ ความรู้สึก อยากให้มันไม่เสียหายนะคะ อยากให้มันไม่เสียหายนี่คือจะมีสุขถ้ามันไม่เสียหายใช่ไหมคะ จะมีสุขนั่นแหละ
ใช่
เรา เราอยากได้ความสุขนั้นน่ะ ความสุขจากการไม่เสียหายนั่นแหละ นี่คือ อ่า ความอยากของเราอ่ะ ซึ่งถ้ามันไม่เสียหาย เราจะสุขอยู่ได้นานไหม มันสุขแวบหนึ่ง หรืออาจจะไม่สัมผัสได้ถึงความสุขเลย พอมันไม่เสียหาย มันอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ได้นะ
เฉยๆค่ะ
รู้สึกเฉยๆ มันได้ดั่งใจ มันก็จะ จะเพียงเท่านั้น แผ่วๆไปเท่านั้นแหละ อ่า แต่ว่าตอนที่ อยากได้เนี่ย เห็นทุกข์ไหมคะ มันทุกข์ เนาะ นี่คือมันทุกข์ตอนนี้น่ะ ของแท้เนี่ยคือทุกข์ เพราะว่าอยากได้สุข อยากได้สุขลวงนั้น เราก็จะเห็นว่า โอ้ สุขเนี้ยมันก็ลวง มันก็เป็นสุขลวงนะ มันก็เป็นสิ่งที่ อ่า มันไม่เที่ยงหรอก ถ้าเราได้รับนะ มันก็จะสุขอยู่แวบนึง แต่ตอนที่เราอยากได้รับเนี่ย มันสถานการณ์จริงเนี่ย มันทุกข์แท้เลย มันเห็นทุกข์นะคะ เราก็จะเห็นว่า เออ สุขมันก็ไม่ ไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนหรอก มันสามารถที่จะ อ่า สลายไปได้ในชั่วแวบเดียวอ่ะ นะคะ เราก็จะพิจารณาตัวนี้จะเป็นพิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณาไตรลักษณ์คือเห็นความ ไม่เที่ยงของสุขลวง ที่เราจะเป็นเป้าหมายเราอยากได้น่ะ เห็นความไม่เที่ยงของเขา เห็นความเป็นทุกข์ของเราว่าตอนนี้มันทุกข์ ก็เรา เราก็ เอ่อ คำว่าไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนน่ะ มันก็เป็นคำที่คล้ายๆกันนั่นแหละ เห็นความไม่เที่ยงมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปใช่ไหม มันดับไปมันก็ไม่มีตัวตนน่ะ มันไม่มีตัวตนได้ อ่า เราก็จะ อ่า เท่ากับเราพิจารณาไปถึงนั้น ถ้าเราอยากได้สุขลวงอยู่อย่างนี้ตลอดตลอดไปเนี่ย เราก็จะอยู่กับทุกข์ตลอดไปเหมือนกัน เพราะว่าขั้นตอนที่อยากได้สุขลวงมันก็คือทุกข์ใช่ไหม ดังนั้นน่ะ เออ มันจะเป็นอย่างไรใจเราก็เป็นสุขได้ต่างหาก นั่นคือสิ่งที่เราจะเป็นสุขได้ตลอดเวลา อ่า มันจะเกิดผลผลิตดีเราก็สุข มันสุขได้อยู่แล้ว แต่เรา เอ่อ ถ้ามันผลผลิตไม่ดี เราก็สุข นี่เป็นสิ่งที่เราจะปรับใจเรามาทำให้ได้ ตอนนี้น่ะ ก็คือเป็นเป้าหมายของเราเลย เอามาตั้งเป็นศีลของเราได้ที่อาจารย์บอกว่าเป็นศีลของเธอประการหนึ่งเลยนะ ต่อไปนี้เนี่ย ถ้าอันไหนที่ไม่ได้ดั่งใจนั่นแหละ อ่า เราสุขใจได้เนี่ย ศีลของเราถ้าเราตั้งแบบนี้ เจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจปุ๊บ พิจารณา โอ้ยินดีที่มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น ซึ่งจุดพิจารณาเรา อ่า มันก็จะมีแบบที่เจี๊ยบพิจารณานั่นแหละ ผลผลิตมันเกิดขึ้นได้ตามวิบากดีร้ายเราสังเคราะห์กันอยู่แล้ว อย่างเงี้ย แล้วเราจะไปให้ได้เกินวิบากดีร้ายที่เขาสังเคราะห์กันได้ไหม มันก็ไม่ได้ มันก็อยากได้เกินที่มันจะเป็นไปได้จริง ตรงนั้นน่ะ ก็กลายเป็นผิดศีลต่อไปอีก เป็นขโมยอีกอย่างเงี้ย อ่า สู้เรายินดีที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ย นี่แหละยินดีที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เราก็เป็นสุขได้เนี่ยต่างหาก เราก็ถือว่าทั้งหมดที่เราหันไปแล้วเราไม่ได้ดั่งใจน่ะ มันเป็นโจทย์ที่ดีนะ รีบยินดีเลยว่าเจอโจทย์แล้วนะ แล้วเราก็จะยินดีได้ โอ้ กำไรทั้งนั้นเลย อาจารย์จะพาเราคิดไปแบบนี้เพื่อที่จะให้เรามีความยินดีได้ตลอดเวลา มีความสุขได้ตลอดเวลา ที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดก็คือสุขได้เมื่อไม่ได้ดั่งใจหมาย นั้นเราก็จะทำโจทย์ที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ สรุปว่าเรื่องของ อ่า เรื่องของการปลูกพืชผักอ่ะ เป็นเพียงองค์ประกอบที่ทำเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราได้เห็นทุกข์ค่ะ ได้เห็นว่าเราอยากได้สุขลวงเรื่องไหน แต่ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ย เราพอเราทำใจเราไร้ทุกข์ได้น่ะ ก็เท่ากับว่าเราแก้โจทย์นี้ได้ แล้วก็ขอบคุณกับเหตุการณ์นั้นได้นะคะ ขอบคุณนะที่มาให้เห็น ที่มาให้เราได้เห็น อ่า แล้วเราก็ได้ล้าง แล้วก็จะได้ทำโจทย์ต่อๆไป ตรงนี้สุดท้ายเราทำได้ทุกโจทย์แล้ว ทุกโจทย์ที่มาเราไม่มีโจทย์ไหนที่มาสะดุดให้เราทุกข์ได้เลย เราก็เป็นผู้ที่มีใจไร้ทุกข์แล้วค่ะ มีนิโรธได้ตลอดเวลานะ ถือว่ามีเป็น เป็นผู้ที่ อ่า นิพพานได้นะ เป็นอรหันต์นิพพานได้ ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ เชิญพี่น้องท่านอื่นค่ะ
ขอบพระ คุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จะขออนุโมทนากับน้องเจี๊ยบค่ะ โอ้โห ข้าวโพดงามมากเลยค่ะ <laughs> เห็นเห็นผลิตภัณฑ์ละ เห็นผลิตผลนะคะ ที่ภาคเพียรกันบำเพ็ญแล้วแถมนะคะ ได้ทั้งผลของโลกุตระด้วย โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ในการทำกสิกรรมของเจี๊ยบนะคะ ได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้าเลยนะคะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
พื้นพื้น เออ ถาม คุย คุยต่อนิดนึง พื้นที่เท่าไหร่อ่ะเจี๊ยบ ทำกันสองคนเหรอ
ประมาณ
ปลูกอยู่เท่าไหร่กี่ไร่น่ะ
ประมาณตรงนี้ประมาณสองไร่กว่าค่ะ
อืม ปลูก เอ่อ ปลูกได้เยอะเลยนะคะ แล้วเตรียมผลผลิตไปบำเพ็ญต่อด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ได้ทำ เอ่อ
ใช่ค่ะอ่าคือรอบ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 แบบแบบประมาณว่าเป็นรั้วเนี่ยจะปลูกจะปลูกสับปะรดค่ะรูปเหมือนรูป
อืม
อะไรจะเป็นสับปะรดหมดเลยค่ะแล้วก็จะเป็นอะไรนะเป็นอ่ามันมันมันสำปะหลังค่ะซึ่งน้องน้องแทมก็ได้ตอนนี้ทำน้ำหมักมันสำปะหลังเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สับปะรดเนี่ยจะปลูกรอบเลยค่ะ ประมาณ
อืม
ต้นค่ะ แล้วก็จะมีจะมีหลักๆก็จะมี กล้วยค่ะหลายพันมาก แล้วก็มี
อืม
หิมพานต์ค่ะตรงนั้นจะเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์เป็นแถวเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีผลไม้ค่ะพวก พวกมังคุดพวกทุเรียนเงาะอะไรพวกนี้มะละกอค่ะ ที่ที่ปลูกเอาไว้นะคะหลักๆก็จะจะจะ จะทำประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตรงนั้นตรงนั้นจะเป็นอะไรนะ ตรงนั้นจะเป็น
มันแก้วค่ะ
มันแก้วค่ะน้องแทมปลูกมันแก้ว
อืม
ก็จะปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะปลูกเพิ่มผลผลิตไปเรื่อยๆ แล้วก็
อืม
จะมีมังกรแปลงมังกรหยกแปลงมันมันเทศมันสำปะหลังค่ะ ที่ที่ที่ทำเอาไว้แล้วก็หลังๆข้างหลังนั้นก็จะปลูกปลูกแบบ
พอแล้ว
ไม้เขาเรียกไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ที่เป็นพันไม้พันไม้ยืนพันไม้ใหญ่ๆค่ะข้างหลังข้างหลังโน่นค่ะ
พอแล้วร้อน
ค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
เออออนคะพี่โสภาคะเห็นชีวิตดีดีนะ ชีวิตดีดีของเจี๊ยบกับแทมนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ได้ได้มีโอกาสบำเพ็ญแล้วตรงส่วนที่อ่ะที่ทำอยู่ก็คือใช้เป็นอาหารของตัวเองด้วย ที่เหลือก็มีโอกาสได้แบ่งปันออกไปด้วย มีค่ายรองรับให้ได้เอาไปบำเพ็ญแบ่งปันกับผู้มีอ่าผู้มีศีลทั้งหลายหรือพี่น้องชาวค่ายของเรานะคะค่ะ ฟังฟังผลผลิตต่างๆเนี่ยใช้ได้กับชีวิตตัวเองหมดเลยนะคะ ที่คำว่ากินสิ่งที่เราปลูกนั่นแหละปลูกสิ่งที่เรากินเนี่ย เอ่อ เห็นภาพเลยค่ะ ยินดีกับน้องนะคะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ ก็ ก็เข้าใจ เข้าใจน้องแทมแล้วค่ะ ที่น้องแทมบอกว่าคงต้องหารถ เอาของไปค่ายอะค่ะ สงสัยป้าโสน่าจะต้องไปรับน้องแทมแล้วล่ะแบบนี้ <chuckles>
<laughs>
เพราะว่า เพราะว่าอย่างค่ายที่ผ่านผ่านมาเนี่ยค่ะ คือรถเก๋งคันเนี่ยค่ะ ล้อข้างหน้านั้นลอยเลยค่ะ ไป <chuckles> ตอนไปอะค่ะ มันแน่นไปหมดเลยค่ะ
ดูดูแล้วดูแล้วพี่โสภาคะอ่าสวนป่านาบุญสองน่าจะทำค่ายแบบรับจำนวนเยอะกว่านี้นะคะนิดหน่อยว่า
ไม่มี
อาหารน่าจะท่วมท้นนะคะค่ายอ่ะถ้าเรารับจำกัดอยู่เนี่ยรู้สึกว่าอาหารจะเหลือเฟือมาก
ตอนนี้
แค่สวนเดียวนะคะนี่มาจากหลายสวนด้วยใช่ไหม
ตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอะค่ะ คือนิดหน่อยก็ ก็ ก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะเปิดโอเพ่นหรือว่าเราจะ เราจะยังไงค่ะ แต่เวลาจัดค่ายแต่ละครั้งอะค่ะ คือเรา เราไปตลาดน้อยมากเลยค่ะ ไม่ ไปซื้อแค่อย่างหอมกระเทียมหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนผักส่วนอะไรนี่ เราไม่ต้องซื้อเลยค่ะ อย่าง อย่างค่ายที่แล้ววัน วันที่สามของค่ายแล้ว ก็ได้รายงานอาจารย์บอกว่ายังไม่ได้ไปตลาดเลย อาจารย์บอกว่าแล้วกินอะไรกัน <chuckles> เพราะว่าเรามี
กินไม่หมดเลยใช่ไหม
เรามีเยอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างมันมันสำปะหลังของน้องแทมอะค่ะ เคยเอามาโชว์ค่ะ สูงสูงเท่าตัวพี่เลยอะ <chuckles> หัวก็ยาวใหญ่
หมายถึงหัวหมายถึงหัวมันใช่ไหมคะ
หัวค่ะหัวค่ะ หัวใหญ่มากเลยค่ะ <chuckles> วันก่อนเคยเอามาเคยเอามาให้ดูกันนะคะ แล้วทีนี้เวลาน้องก็เอามาเยอะๆอะบางทีเราต้องบริหารจัดการนะเพราะว่าเอ่อผักบางอย่างอย่างผักหวานอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราเก็บไว้หลายวันมันก็จะไม่สดใช่ไหมคะ แล้วเราต้องบริหารจัดการกันในในแต่ละวันอย่างเงี้ย <chuckles> เราก็ต้องบอกชาวค่ายบอกว่า วันนี้เราจะมีต้มหัวมัน หัวมันนึ่ง แกงหัวมันอะไรประมาณนี้ คือเราจะมี <chuckles> มีอยู่ประมาณเนี้ยคือเยอะค่ะ แล้วพอดูน้องก็ทำโอ้โหอย่างมะเขือเนี่ยค่ะ คือคือพี่ได้แบ่งมาประมาณสิบต้นนะคะ ตอนนี้คือมีความรู้สึกว่า อุ้ยเขาต้นเขาขึ้นสวยดีใจมากเลย พอบอกน้องแทมน้องแทมบอกว่า ของแทมได้กินแล้วป้าโสบอกอ้าวของป้าโสกำลังจะเป็นดอกอุตส่าห์คิดว่าจะโม้ซะหน่อย <chuckles> คือคือน้องเขาทำกันแบบเขาเขายังมีกำลังแล้วก็คือทำด้วยใจรักคือโอ้คนมีศีลนะคะ ก็ทุกอย่างสวยไปหมดอะค่ะ ดูแล้วทั้งเอ่อเหตุปัจจัยทุกอย่างอะค่ะค่ะเนี่ยรถสองคันก็จะหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <chuckles> ค่ะ ก็ยินดีกับน้องกับน้องเจี๊ยบด้วยค่ะ
ค่ะเนี่ยพี่น้องเราส่งแชทมาบอกว่าเห็นอาหารที่จะเข้าสวนสองกิเลสขึ้นเลยค่ะ <laughs> ทำให้เพื่อนมีกิเลสนะคะ อยากย้ายไปอยู่สวนสองค่ะเนี่ยพี่น้องสวนสองยินดีต้อนรับนะคะ
<chuckles>
ความอยากกินมันขึ้นมาตะกี้เลยค่ะ <laughs> อ่าเหนี่ยวนำนะคะเหนี่ยวนำให้ทำตามได้ด้วยนะคะพี่น้องสามารถทำตามที่เจี๊ยบแล้วก็แทมทำได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะสัมผัสผลผลิตนี้เนี่ยร่วมชิมผลผลิตนี้ด้วยก็ไปเข้าค่ายที่สวนป่านาบุญสองนะคะพี่น้องจิตอาสาก็ไปช่วยบำเพ็ญที่สวนป่านาบุญสองได้นะคะค่ะเราต้องเอามาเป็นส่วนประชาสัมพันธ์ด้วยนะพี่โสภา
ค่ะ ใช่ค่ะ ยิ่งยิ่งมะเขือนะคะ ก็ก็อยากจะประชาสัมพันธ์อีก มะเขือค่ะ ในสวนสองก็พี่พี่อู๊ดจะปลูกไว้ก็สวยมากเหมือนกันค่ะ มะเขือผักบุ้งเนี้ยจะทำเป็นแปลง เป็นแปลงสวยๆแล้วกรอบ คือแบบไปตัดกันตอนนั้นเลยทั้งทั้งผู้ไปตัดทั้งผู้เข้าค่ายอะไรเนี้ยคือ คือจะมีความสุขกับอาหารซ้ำๆแต่คืออาหารซ้ำแต่เมนูไม่ซ้ำอะค่ะ <chuckles>
ค่ะมีมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ขายค่ะ อ่าถ้าอยากจะรับประทานก็ไปที่สวนป่านาบุญสองนะคะ
<chuckles>
ในช่วงมีค่ายค่ะ ค่ะ อ่างั้นเรากลับมาที่สวนป่านาบุญสามนะคะ ค่ะ เชิญพี่จิ๋วเย็นน้อมพุทธค่ะ
ค่ะ ขอโอกาสค่ะว่าลูกไก่จะส่งก่อนไหมคะสลับคิวก็ได้นะคะ ลูกไก่
อ่าป้าติ๋มป้าติ๋มเชิญค่ะ
ขออนุญาตส่งก่อน
ได้ค่ะเห็นห่วงท่านแบบว่ารอ
ค่ะ